ขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธีและท่านผู้บริหารรวมถึงคณาจารย์ของมหาวิทยาลัย ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในโอกาสต่อไปนะคะดิฉันขอเรียนเชิญ ท่านอธิการบดี ท่านรองศาสตราจารย์สุวิทย์ วงศ์บุญมากนะคะ ได้ให้เกียรติเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพถวายเครื่องราชสักการะและถวายความเคารพขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์สุวิทย์ วงษ์บุญมาก อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร พร้อมด้วยคณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ล้วนมีความปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองราชสมบัติ 70 ปี และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ เฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา 12 สิงหา 2559 ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อมที่ทรงมีต่อพสกนิกร ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ซึ่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้อุทิศพระวรกาย พระปัญญา และพระราชทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ โดยพระราชทานความช่วยเหลือพสกนิกรผู้ยากไร้ ให้สามารถพึ่งตนเองในด้านต่างๆ ได้อย่างมั่นคง ยั่งยืน และทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา เป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจของพสกนิกร และก่อให้เกิดความสงบร่มเย็น ตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติ และพสกนิกรตลอดมา ในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองราชสมบัติครบ 70 ปี และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษานี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำพสกนิกรทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ ถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมี แห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระ บูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลอภิบาลและประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ พระราชหฤทัยชื่นบาน มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติกุลขจรขจายแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญแก่พสกนิกรชาวไทย ตลอดกาลนานเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ค่ะเรียนท่านอธิการบดี ท่านรองอธิการบดี ท่านผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากรผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน ในนามของผู้เข้าร่วมกิจกรรม ขอขอบคุณท่านอธิการบดีเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรวมใจภักดิ์ปลูกต้นไม้ถวายองค์ราชา องค์ราชินี ฉลองครองราชย์ 70 ปี และเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษามหาราชินีในวันนี้ ในโอกาสนี้ใครขอรายงานความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของโครงการโดยสังเขปดังนี้ค่ะ ด้วยในปีพุทธศักราช 2559 เป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จขึ้นครองราชย์ครบ 70 ปี และทรงเจริญพระชนมพรรษา 89 พรรษาในปีพ.ศ. 2559 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา ซึ่งนับเป็นมหามงคลสมัยพิเศษยิ่ง ดังนั้นเพื่อเปิดโอกาสให้ชาวราชภัฏได้แสดงความจงรักภักดี ตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณอันทรงคุณค่าและยิ่งใหญ่ของพระผู้เสมือนพ่อและแม่ของปวงชนชาวไทย จึงได้กำหนดจัดโครงการรวมใจภักดิ์ปลูกต้นไม้ถวายองค์ราชา องค์ราชินี ฉลองครองราชย์ 70 ปี และเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษามหาราชินีขึ้น ในวันพุธที่ 17 สิงหาคม 2559 เวลา 13.00 น.เป็นต้นไป ณ บริเวณคันคลองด้านหน้าป้อมยาม 1 และป้อมยาม 2 ของมหาวิทยาลัย โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ได้แก่ผู้บริหาร คณาจารย์ ข้าราชการ บุคลากร และนักศึกษา จำนวนประมาณ 200 คน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสทรงครองราชย์ 70 ปี และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 84 พรรษา 2. เพื่อรวมใจภักดิ์ปลูกต้นไม้ถวายองค์ราชาองค์ราชินี เพิ่มพื้นที่ป่าและคืนความเป็นธรรมชาติให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ให้สอดคล้องกับโครงการมหาวิทยาลัยสีเขียว โครงการถนนสีเขียว 3. เพื่อให้คณาจารย์ ข้าราชการ บุคลากร และนักศึกษาของมหาวิทยาลัย ได้น้อมถวายความจงรักภักดี ร่วมปกป้องและเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ ให้ธำรงอยู่ เป็นศูนย์รวมจิตใจ นำมาซึ่งความรัก และสามัคคีของคนในชาติสืบไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ใคร่ขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีประธานในที่ประชุม กล่าวเปิดโครงการรวมใจภักดิ์ปลูกต้นไม้ถวายองค์ราชา องค์ราชินี ฉลองครองราชย์ 70 ปี และเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษามหาราชินีในครั้งนี้ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับก็จากการกล่าวรายงานของท่านผู้อำนวยการกองกลางเมื่อสักครู่นั้นก็คือ กิจกรรมในครั้งนี้นั้นเป็นกิจกรรมเพื่อเทิดพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสที่ครองราชสมบัตินะครับ70 ปี และก็ทรงเจริญพระชนมายุพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั้นทรงเจริญพระชนมายุ 89 พรรษาในปีนี้และในขณะเดียวกัน สมเด็จ พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของเราก็ทรงพระเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษานะครับก็ประจบกันพอดีในปีนี้นะครับ70 ปีครองราชย์ 89 พรรษาในหลวง 84 พรรษาของราชินีนะครับมหาวิทยาลัยก็เลยจัดโครงการรวมใจภักดิ์นะครับปลูกต้นไม้ถวายองค์ราชาและองค์ราชินี ก็อยากจะเรียนว่าต้นไม้ที่มาปลูกนั้น ทีมงานกองกลางและก็ทีมงานอาคารสถานที่ได้เตรียมต้นไม้นอกจากจะเป็นร่มแล้วยังเป็นดอกด้วยนะฮะมีดอกเห็นบอกว่าปีเดียวปีหน้านั้นจะมีดอกที่เป็นสีแสดซึ่งเป็นสีของมหาวิทยาลัยนะครับจะสังเกตว่าต้นใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็ปีหน้านั้นจะออกดอกด้วยก็จะเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งรอบสระรอบบริเวณมหาวิทยาลัยนอกจากจะเป็นร่มแล้วจะเป็นดอกนั้นพวกเราปลูกกันในวันนี้แล้วคงจะได้เห็นผลที่เป็นดอกออกมาในปีหน้าเข้าใจว่าจะเป็นดอกแล้วนะครับก็เรียนว่าอันนี้ก็คือเป็นความตั้งใจของพวกเราแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงและราชินีนะครับแล้วก็เป็นการคืนป่าและคืนธรรมชาติให้กับมหาวิทยาลัยของเราก็คิดว่าได้เวลาสมควรแล้วนะครับเพราะว่าอากาศจะร้อนพอสมควรก็ขออนุญาตนะครับเปิดโครงการรวมใจภักดิ์ปลูกป่าถวายองค์ราชาองค์ราชินี ฉลองครองราชย์70 ปีและเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษามหาราชินีณบัดนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ